สวัสดีครับ จากที่ได้ยินชื่ออาร์เนอร์ สล็อต หลายๆคน ก็รู้สึก วิตกกังวล เพราะความคาดหวังว่า เราจะได้ชาบี้ อลอนโซ หรือเป็นรูเบน อโมริมที่กระแสข่าวกระพือมาเหลือเกิน ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ต้องไปค้นหาข้อมูล ในก่อนหน้านี้เนี่ยอโมริมก็เป็นชื่อหนึ่งที่ผมเข้าไปค้นหาข้อมูล ชาบี้ อลอนโซก็เป็น อดีตนักเตะในยุคที่ ทำให้หลายๆคนจดจำ ชุดกองกลางที่น่าจะดีที่สุดชุดหนึ่ง ของสโมสร liverpool แล้วผลงานที่คุมเลเวอร์คูเซ่นมันก็ แจ่มจรัสซะเหลือเกินนะครับ สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้โดยที่ ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียว พอเป็นอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยข้อสงสัยมากมาย หลายคนสายวิตกก็กังวลว่า liverpool คงจะตกต่ำแล้วก็ถดถอยไปเป็นทีมกลางตารางเหมือนเดิม แถมจังหวะเวลาที่อาร์เนอร์มาทำงานเนี่ย มันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ทำให้ไม่สามารถที่จะ ดึงนักเตะมาซ้อม pre-season แบบที่ตัวเองต้องการ ก็ต้องเอาเด็กๆแล้วก็นักเตะหลายคนที่ไม่ได้ร่วมทัวร์นาเมนต์ที่ เตะกันอย่างยาวนานอย่างยูโร แล้วก็ โคปาอเมริกา จนซีซั่นเริ่ม แต่เมื่อ ลงเล่นไปทีละเกมทีละเกมทีละเกมจนกระทั่งมานี้ 27 เกมแล้ว โดยเฉพาะเกมที่ 27 ก็คือเกมที่ liverpool บุกไปชนะทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 นั่นคือหนึ่งในเต็งแชมป์คือเต็งหนึ่งเลยก่อนซีซั่นออกสตาร์ท เต็ง2ก็คืออาร์เซนอล liverpool คือเต็ง3แต่พอผ่านช่วงเวลามาจนกระทั่งถึงนาทีนี้ อาร์เนอร์ก็พิสูจน์แล้วว่า นี่คือของจริงแล้วก็ ทีมที่เราเห็นปัจจุบันนี้ โอเคละมันถูก คัดกรองมาแล้วก็ปลูกฝังพื้นฐานที่ดีมาจาก เจอร์เก้น คล็อป แต่มาที่อาร์เนอร์เนี่ย อาร์เนอร์ก็ได้เติมบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นคุณสมบัติพิเศษ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย liverpool ของเจอร์เก้น คล็อปเนี่ยไม่มีเพราะคล็อปเขาเป็นสายบู๊แรงมาแรงกลับ ดวลกันแบบเปิดหน้าแรกเลย ยืนสามหมัดใส่กัน กลางสังเวียนไม่มีการถอยให้กัน แต่อาร์เนอร์เป็นบอลเชิงแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับ เกมที่ liverpool บุกไปชนะ แมนซิตี้เนี่ยมันสร้างสถิติใหม่มากมายเหลือเกินเดี๋ยวสถิติเนี่ยค่อยไปพูดถึงในบางรายการแล้วกันนะครับมันคงจะพูดให้ครบ ไม่หมดหรอกเยอะจัดนะครับ ด้วยสภาพที่ ตัวผมเองเนี่ยมีข้อสังเกตมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ผมมีความรู้ทางโหราศาสตร์ผมก็ได้มีการโพสต์ ดวง ของคนดวงตก3คน มีเป๊ป มีอาร์เตต้าแล้วก็ มีเทนฮาก แล้วก็คนหนึ่งเนี่ย ก็ถูกปลดแล้วก็แถมเงินให้ไปใช้ก้อนใหญ่นะครับคือทั้งชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆอีก2คน กลับเป็นเต็ง1หรือเต็ง2แล้ว ผมก็บอกว่า คู่นี้ดวงตกผมมองว่า liverpool ของอาร์เนอร์เนี่ยสู้ได้มันอยู่ที่อาร์เนอร์เนี่ยมีฝีมือหรือเปล่า แล้วก็ผ่านมาถึงนาทีนี้ การที่ออกนำทีมที่ตามมา11แต้ม กับลูกได้ลบเสีย10ลูก มันก็พอจะบอกได้ว่า นอกจากดวงแล้ว ฝีมือ ก็ไม่ต้องมีการตั้งคำถามไปอีกต่อไปแล้ว ว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยของจริงหรือเปล่าตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น มาจนถึงปัจจุบันนี้27เกม ทีมของอาร์เนอร์เนี่ยพ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียว ซึ่งเป็นเกม หลังเบรกทีมชาติ และต้องเตะเป็นคู่หัววัน แล้วก็แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้าน จากนั้นเราก็เห็นอาร์เน สล็อต ที่มีรายละเอียดในการจัดทีมที่แตกต่างจากเดิมเยอะเลยดูแค่ line up ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผมก็ไปหารายชื่อแล้วเอาใครเล่นกองหน้าเนี่ย นะครับปรากฏว่านักเตะที่ มีรายชื่อลงไปเนี่ยก็คิดว่าลูดิอาสเล่น false nine หรือเปล่าแต่พอลงสนามจริงเนี่ยลูดิอาส เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นเคอร์ติสโจนแล้วก็โซโบ ที่คอย pressing ดันตรงกลางแต่ไม่มีใครขึ้นไปค้ำข้างบนเลย เวลา เกมเซตขึ้นมาจาก ฝั่งของแมนซิตี้เนี่ย ผู้เล่นของเรา4ตัวก็จะดาหน้าเข้าไปหา นั่นก็ทำให้ตรงกลางเนี่ยเหลือผู้เล่น1ตัวบ้าง2ตัวบ้าง พอ ในสถานการณ์ที่บอลอยู่ในความครอบครองของแมนซิตี้แล้วก็เริ่ม พ้นเส้นกลางสนามมา ในแนวรับเนี่ยจะมีผู้เล่นเพิ่มเป็น5ตัว รายละเอียดในการเล่นมันแปลกตามาก และ นาทีที่14เราก็ได้ประตูขึ้นนำ จาก ลูกสูตรอันนี้ก็เป็นของแปลกอีก เพราะ liverpool เนี่ย โดยเฉพาะถ้าใครติดตามคลิปผมก็จะเห็นว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ การเล่นลูก set piece ของ liverpool ค่อนข้างเยอะ มองว่ามันเป็นอาวุธหนึ่งที่ควรจะมีแต่ เด็กๆของอาร์เนอร์เนี่ย ยังไม่ได้เคยแสดงให้เห็นเลยว่าที่เด็ดในการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยมันเป็นยังไง ลูกสูตรที่เปิดเข้ามาเนี่ย แม็กกาเป็นตัวเปิด แล้ว แผนเนี่ยก็คือการไปเซตตัว ดูจากการยืนก่อนที่บอลจะถูกเตะเนี่ยนะครับ ฟานไดกับอีบูเนี่ยนะครับ ก็อัดเบียดเข้าไปผู้เล่นตัวสูงๆใหญ่ๆ อัดเบียดเข้าไปโดยเฉพาะกรอบ6หลา เบียดเข้าไปแน่นเลยนะครับและที่เสาแรกเนี่ยนะครับมีนักเตะของเราอยู่2คนที่ยืนอยู่นั้น มีโซโบ แล้วก็มีเจ้าโรโบ จากนั้น พอได้จังหวะ แม็กกาก็ชูมือขวาขึ้น โซโบก็วิ่งออกมาจากจุดที่ตัวเองยืนคุมเสาอยู่ตรงนั้นมีผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยเบียดอยู่หลายคนเลย เจ้าโรโบก็ออกมาเหมือนกัน แต่ออกมาแค่อยู่ข้างหน้าผู้เล่นของ แมนซิตี้ จากภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็น ฟิลโฟเดน เป็นการยืนสกรีนให้โซโบเนี่ย เคลื่อนที่ออกมาแล้วก็มีเวลาพอที่จะ ทำจังหวะต่อจากนั้น ให้มันเป็นการ สร้างโอกาสให้โมที่ยืนอยู่ที่จุดนัดพบก็คือระยะประมาณสัก จุดโทษ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเดะเลย นั่นคือบอลที่เปิดไปน้ำหนัก พอดีไม่เบาเกินไม่แรงเกิน โซโบ วิ่งออกมาก็จัดการ ป้ายต่อไปที่จุดนัดพบ โมขยับเข้ามาแล้วก็วางเท้าถนัดซัดเข้าไป บอลแฉลบนาธานอาเก้ ผ่านเอเดซอนเข้าประตูไป ทำให้ liverpool ขึ้นนำ 1-0 นี่เป็นลูกสำคัญมาก เกมที่คู่ต่อสู้ที่มีหลายๆอย่างที่ใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็จะตัดสินกันด้วยลูก set piece เนี่ยนะครับ และจากนั้นเนี่ยประตูนาทีที่37ก็ปิดกล่อง ก็เกิดจากการประสานงานกัน ของ ชุดฝั่งขวา ซึ่ง เป็นเครื่องมือสำคัญเหมือนกันในการขึ้นเกม เพราะมีนักเตะที่สามารถไว้วางใจได้มากๆคนหนึ่งก็คือโมซาลาห์ โซโบกับเทรนต์เนี่ยก็สอดประสานกัน แม้ว่าเทรนต์เองเนี่ยนะครับ จะถูกจู่โจมเข้ากดดันเข้าสารพัด ไม่ว่าจะเป็นมามูส ไม่ว่าจะเป็นโดกู แต่ละตัวแต่ละตัวเข้าไปเนี่ยนะครับ มันยากมากที่เทรนต์เนี่ยจะโดนกับนักเตะเหล่านี้ ทั้งคล่องแคล่วแล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วย แต่ภายใต้สภาวะที่มันชุลมุนนั่นแหละนะครับ บอลที่ เปิดไปถึงซาร่าอีบูเปิดไปให้ ซาร่าก็เบิ้ลต่อกลับคืนมาให้เทรนต์ เทรนต์ก็จัดการเบิ้ลทีเดียว ข้ามแผงแนวรับตัวชุดสุดท้ายซึ่งดันขึ้นมาสูง ผู้เล่นของเราเนี่ย วิ่งทะลุขึ้นไป มี2คน โซโบคนหนึ่งแล้วก็โมคนหนึ่ง แต่โซโบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่มันล้ำหน้า โซโบไม่เล่นบอลก็วิ่งตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษ โมที่ ออกตัวที่หลังอยู่ในลายแน่นอน ก็วิ่งไปเก็บบอลแล้วก็พาบอลจี้เข้าหากรอบเขตโทษ แล้วก็เกิดจังหวะที่สมาธิของผู้เล่น ทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยนะครับเสียสมาธิ ไม่มีใครไปอยู่ใกล้โซโบเลย โม ขยับหลอกแล้วก็จ่ายให้โซโบ ที่ จุดประมาณสัก จุดโทษแหละนะครับโซโบแตะรับจังหวะหนึ่ง แล้วก็ยิงหักข้อย้อนไปเสาแรก เอเดอร์ซอนอ่านว่า โซโบ น่าจะยิงไปอีกข้างหนึ่งนะครับการทิ้งน้ำหนักตัวไปทางขวาเห็นชัดเจนแต่บอลมันผ่านมาทางซ้าย กลับคืนมาไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยส่วนใหญ่ 70-80% มันไปทางขวาเรียบร้อยแล้ว2ประตูนี้มันก็มากเพียงพอที่ทำให้เราชนะ เพราะที่เหลือเนี่ย ทีมของอาร์เนอร์เนี่ย ได้จัดวางเทคนิคเพื่อทำให้แมนซิตี้เนี่ยเข้าทำลำบากในพื้นที่อันตรายเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เลย หนึ่งก็เป็นจังหวะที่ดีด้วย ที่ไม่มีเออร์ลิงฮาลันด์เข้าไปป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษทำให้การจัดระเบียบมันง่ายขึ้นเพราะ ถ้ามีเออร์ลิงฮาลันด์เข้าไปเนี่ยนะครับด้วยสรีระแล้วก็ความแข็งแกร่งของฮาลันด์เนี่ย มันก็จะดึงสมาธิผู้เล่นของเราไปหลายคนเลยโดยเฉพาะอีบูกับฟานไดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีภารกิจที่มันหนักหนาขึ้น พอไม่มีฮาลันด์กลายเป็นว่าลูกที่เล่นในกรอบ18หลามันก็ไม่มีให้เห็น น้อยมากนะครับ จากที่ผมบอกกันนาทีที่72โดกูถึงได้ยิง ในจังหวะที่ อยู่ในกรอบ18หลา นอกนั้นเนี่ยเป็นการยิงจากนอกกรอบทั้งนั้นยิงจากระยะที่หวังผลได้ยาก โอเคแล้วว่าบอลมันทุ่งดูน่ากลัวแต่ว่า หวังผลยากเพราะระยะมันห่างแล้วก็ยิงไม่ได้หนีพอแล้วก็ไม่แรงพอเนี่ย ก็ยากนะครับที่จะเอาชนะอาริสงได้ ทำให้ liverpool เนี่ยสามารถ control ทุกอย่างได้ แม้ว่าถ้าดูจากภาพภายนอกเหมือนว่าแมนซิตี้เนี่ย จะพาเหรดเข้ามาถล่มใส่ liverpool แต่เป็นการที่ ขับเคลื่อนเข้ามาแบบศูนย์เปล่าซะมากกว่าไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วก็ไอ้แผนที่เข้าไป tag team ไปรุมฝั่งเทรนต์ ก็เริ่มถูกแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะ จากโมที่ไม่ค่อยได้มาช่วยเกมรับโมก็ลงมาซ้อน ทางฝั่งเทรนต์เนี่ยมีผู้ช่วยเยอะอีบูก็ต้องขยับไปช่วย แล้วก็การยืนตำแหน่งของอีบูเนี่ยดีมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับฟานไดเนี่ย ก็ต้องบอกว่า งานที่อีบูทำให้เห็นเนี่ยนะครับ มันเห็นน้ำเห็นเนื้อเข้าตามากกว่าฟานไดด้วยซ้ำไป ถ้าให้คะแนนใหม่เนี่ยอีบูเนี่ยน่าจะได้สัก8นะครับ ความชาญฉลาดในการเล่นแล้วก็แท็กติกที่นำมาใช้เนี่ย ทำได้ดีมากๆกราฟ ก็กลับมาสู่จังหวะการเล่นที่ตัวเอง ควรจะเล่นได้แบบนี้ ใครบอกว่าล้าล้าล้านะครับ เกมนี้มันเห็นชัดเจนว่าที่จริง มันไม่น่าจะใช้คำว่าล้าได้เพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยก็เตะไม่ได้มากน้อยกว่าเราสักเท่าไหร่นะครับใน premier league เนี่ยทุกเกมมันหนักอยู่แล้ว แต่การบริหารจัดการที่ดีของอาร์เนอร์เนี่ยนะครับทำให้ ผู้เล่นของเราเนี่ย ตอนนี้ อยู่ใน list นักเตะที่ต้องรักษาตัวมีอยู่แค่2คน ก็คือคอนเนอร์ แบรดลีย์ที่ ถูกเปลี่ยนออก ในเกมก่อนหน้านี้ แล้วก็โจโกเมสที่มีปัญหาในเอฟเอคัพ แล้วก็จนป่านนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโจโกเมสเนี่ยจะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่ เนี่ย ที่เหลือ ผู้เล่นของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมลงสนาม แต่ไม่มีการปล่อยผู้เล่นที่เป็นนักเตะกองหน้าธรรมชาติลงไปเลยแม้แต่ตัวเดียว เพราะแท็กติกที่ใช้อยู่เนี่ย มันเป็นการที่ปล่อยให้แมนซิตี้เขาครองบอล แต่ liverpool ของอาร์เนอร์ ครองเกมไว้ ทุกจังหวะ ที่ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ย จู่โจมเข้าไป ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เราระแคะระคายเลยนะครับหนึ่งและขาดฮาลันที่เข้าไปป่วนในกรอบเขตโทษ ทำให้การโฟกัสกับส่วนที่เหลือมันไม่ยาก และ เดอบรอย ก็เห็นชัดเจนถึงความโรยลา นักเตะอื่นๆก็อยู่ในช่วงผลิไป ต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ย สู้เราไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย การที่ ดวล1 ต่อ 1เห็นชัดเจนว่าเทรนต์ ต้องเจอสภาวะที่ต้องปวดเสียเวียนก้าวแค่ไหนเพราะ เดี๋ยวก็โดกูมาเดี๋ยวก็มามูสมา แต่ เราไม่ได้เล่น ให้นักเตะเนี่ย ไปดวล1 ต่อ 1แล้วก็ไปวัดผลกัน แต่เราเล่นกันเป็นทีม ส่วนที่เหลือเมื่อ เทรนต์ไม่สามารถเอาอยู่ ส่วนที่เหลือก็ไปเก็บส่วนที่มันล้นออกมาแล้วก็ทำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย แท็กติก ปล่อยให้คู่ต่อสู้ครองเกมไป แต่เรา ควบคุมจังหวะของเกมไว้ได้ทั้งหมด สังเกตว่าการเล่นผสมผสาน กึ่ง pressing กึ่งยืนคุมโซน กึ่ง man marking นักเตะหลายคน ที่เคลื่อนที่ทิ้งตำแหน่ง จาก ข้างหน้าเนี่ยค้ำอยู่ก็ทิ้งลงมาตรงกลาง การตาม mark ก็เห็นชัดเจนทั้งอีบูทั้งฟานไดเนี่ยนะครับตาม mark มาถึงกลางสนาม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยตัวริมเส้น ก็ถูกตาม mark แล้วก็ไอการที่ตาม mark ตามกดดัน แล้วก็ตาม pressing ก็ทำให้ได้1ประตูจากลูก set piece ก็คือการบีบ ของผู้เล่นทางฝั่งซ้ายของเรานะครับ โดยมีเจ้าโรโบกับลุยดิอาสบีบจนได้บอลแล้วก็ ต่อไปจน บอลไปถึงโซโบแล้วก็ไหลต่อให้ลุยดิอาสเนี่ยนะครับ ไปจนเกือบถึงเส้นหลังในกรอบเขตโทษแล้วก็ตบเข้ามา แล้วก็คูชานอฟ ก็ บล็อกลูกนั้นเนี่ยออกข้างสนามไปแล้วก็เป็นลูกเตะมุมที่เป็นที่มาของประตูนะครับ เนี่ย แท็กติกต่างๆที่เราใช้ในเกมนี้เนี่ยนะครับ มันเหมือนบรรยากาศของการเล่นเกมใหญ่ในยุโรป บรรยากาศของ UCL กับวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยมันใช่เลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปโหมกระหน่ำ pressing หนักหนาอะไร แต่รู้ว่าในแต่ละช็อตแต่ละช็อตเนี่ย คู่ต่อสู้เขามีจุดแข็งยังไง แล้วก็ทำยังไงให้เขาใช้จุดแข็งของเขาไม่ได้ แล้วก็ ลูกทีมของอาร์เนอร์ก็ทำได้แบบหมดจดมากนะครับ สมาธิดีมากๆ ดูจาก รายละเอียดทั้งหมดแล้วเนี่ย เครดิตในเกมนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าการวางแผนของสล็อตและทีมงาน ทำได้ดีแบบสุดๆจริงๆนะครับทำการบ้านมาดีแล้วก็มีโชค เพราะว่านักเตะอย่างฮาลันเนี่ย ไม่ได้ลงสนามฮาลันเนี่ยส่วนใหญ่เล่นในเกมใหญ่ไม่ดีหรอก แต่มันจะมีผลต่อสมาธิของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเราทั้งอีบูทั้งฟานไดเนี่ยนะครับ มันจะมีภาระอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปดูแลฮาลันโดยเฉพาะ แต่พอไม่มีฮาลันอยู่ในสนามเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยโฟกัสส่วนที่เหลือ มันก็มีงานที่มันลดน้อยลงไปส่วนหนึ่ง แล้ว ผลงานส่วนบุคคลของโมเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ทะลุขีดสุดจริงๆ เพราะว่าการทั้งยิงทั้งจ่ายใน 5 ลีกใหญ่ โดยเฉพาะใน premier league กับลาลิก้าเนี่ยถือว่าเป็นลีกระดับ ท็อปไม่เบอร์ 1 ก็เบอร์ 2 ทั้ง 2 ลีก โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ในซีซั่นเดียวกันเนี่ย 11 หน ก่อนหน้านี้เนี่ยในซีซั่น 2014-2015 สุดยอดนักเตะคนหนึ่งที่ณวันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง ติด top three ของนักเตะมหัศจรรย์ นั่นก็คือเลโอเนลเมสซี่ เคยทำผลงานไว้เท่านี้ แต่ซีซั่นเนี่ยมันยังเหลืออีก 11 เกม และสถิติที่มันยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นักเตะที่ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกัน คนนั้น ทั้งยิงทั้งจ่ายใส่ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ คว้าแชมป์มาในซีซั่นก่อนหน้านี้ ในซีซั่นที่มาป้องกันแชมป์แพ้กับ liverpool เนี่ย2เกมติด ทั้งเหย้าและเยือนและนักเตะที่ทั้งยิงทั้งจ่าย ในเกมเดียวกันทั้ง2เกมนั่นก็คือโมซาลาห์แล้วก็สถิติ 11 ครั้งใน1ซีซั่นที่เมสซี่ทำได้โมทำได้แล้วยังเหลืออีกเกมอีก11เกม โมมีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งแบบเดียวๆ สกอร์ที่ยิงได้ ตอนนี้โมยิงไป25ลูกแล้ว ปรากฏว่า ใน ลำดับของนักเตะที่ ลุ้นแคนดิเดตรองเท้าทองคำ อันดับที่ไล่โมมาใกล้ที่สุดก็คือแฮร์รี่เคน21ประตู ที่เหลือเนี่ย ดีที่สุดก็คือ20ประตู ทั้งในลาลิก้าไม่ว่าจะเป็นเลวานดอฟสกี้ แล้วก็ ในกาโชเซเรียอาก็20ประตูนะครับ ส่วนในลีกเอิงเนี่ย ทำได้แค่16ประตู ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ รางวัลทองเท้าทองคำเนี่ยนะครับ โมคือเต็งหนึ่งแล้วด้วยผลงานที่เห็นอยู่เนี่ย มันยังสามารถทำให้โมเนี่ย มีโอกาสที่จะก้าวไปคว้ารางวัลของสุดยอดนักเตะ ที่ จะให้นักเตะคนเดียวที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือบัลลงดอร์เพราะตอนนี้เนี่ย ถ้าดูผลงานรวมๆแล้วทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ตอนนี้โมเนี่ยต้องการอีก4หน ก็จะทะลุ20กับ20แล้วรองเท้าทองคำเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะห่าง มีโอกาสสูงแบบมากๆเลย ถ้าฟ้าไม่ผ่าลงมาซะก่อนแล้วก็ด้วยวิธีการบริหารจัดการที่อาร์เนอร์ใช้อยู่เนี่ยผมมองว่า โมไปถึงได้การทำประตูจากอีก11เกมเนี่ย ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ซีซั่นนี้ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโมจะยิงทะลุ30ลูกแบบ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะเหลืออีก5ลูก กับ11เกม ผมว่าไม่ได้ยากเย็นแล้วก็การแอสซิสต์ขออีก4หนก็จะทำได้20บวก20รองเท้าทองคำเนี่ยผมก็ว่าค่อนข้างมั่นใจ บัลลงดอร์อยู่ที่ผลงานของโมนี่แหละ ว่าใน UCL จะทำได้ดีแค่ไหนแต่ภาพการเล่นของค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นภาพวิธีการเล่น ที่ เราจะเห็นเลยว่าทีมชั้นยอดเวลาเจอกันใน UCL เนี่ย เขาจะเล่นกันแบบนี้แหละมีรายละเอียดที่มันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรามาจับตากันดูต่อไปว่าวิธีการเล่นแบบนี้ นักเตะของ liverpool เนี่ย จะ นำมาใช้กับ การเจอเปเชหรือเปล่า ผมเชื่อว่าแน่นอน ทำยังไงให้คู่ต่อสู้เนี่ยเล่นได้ยากที่สุด แล้วเราใช้ วิธีการพิเศษของเราเพื่อที่จะมาจัดการกับเกมเกมนั้น ผมชัก ตื่นเต้นมากๆเลยที่อยากจะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้เจอทีมเรอัลมาดริดอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเจอรอบไหนแหละแต่แน่นอนว่าไม่ใช่รอบชิงแน่นอน มันน่าจะมีอะไรที่น่าจับตามองมากๆเพราะนาทีนี้เนี่ยภาพที่ liverpool เล่นเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนเยอร์เกนคล็อปแล้ว ที่ยืนแลกหมัดกันกลางเวที ใครถอยหกล้มคนนั้นแพ้ วิธีการเล่นของคล็อป เปิดเผยตรงไปตรงมา แต่อาร์เนอร์เนี่ย เล่นแบบมีกลยุทธ์มียุทธศาสตร์ liverpool เองในยุคคล็อปเป็นทีมที่ได้รางวัลแฟร์เพลย์เนี่ยได้จนเบื่อ แต่ผมเชื่อว่าทีมของอาร์เนอร์เนี่ย คงจะยากที่จะคว้ารางวัลแฟร์เพลย์ได้เพราะตอนนี้เนี่ย ทีมที่ทำฟาวล์ติด top list top 4ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ ทีม liverpool เหล่านี้แหละ ที่เสียฟาวล์เยอะที่สุด ติด1ใน4รายละเอียดในการพัฒนาและต่อยอด ของอาร์เนอร์เนี่ยนะครับ มีความน่าสนใจมากๆตอนนี้เนี่ยผมได้เตรียมข้อมูลไว้แล้ว แต่คิดว่า ผมจะไปแยกพูด ในช่วงที่มันมีช่วงพักระหว่างเกมที่มันยาวหน่อยเพราะเดี๋ยว เสร็จจากเกมที่ liverpool เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล มันก็จะมีช่วงพักอยู่ประมาณสัก7วัน คิดว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ผมน่าจะมีเนื้อหาตรงนี้เลยนะครับที่จะไปวิเคราะห์ถึงการต่อยอด ของอาร์เนอร์ สล็อตที่ นำมาใช้แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดนักเตะเพราะเห็นชัดเจนว่าพัฒนาการของนักเตะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับ ดีขึ้นมาแล้วก็มีมิติที่แตกต่างจากเดิม ในแทบจะทุกๆตำแหน่งเลยหลายคนที่ ถูกบ่นว่าเยอะอย่างเคอร์ติส โจนเนี่ยนะครับก็ ยกระดับขึ้นมาชัดมากๆนะครับ ตอนนี้ ด้วยสิ่งที่เราเห็น แล้วก็คะแนนที่มันห่าง ทีมที่ตามมา11แต้ม เดี๋ยวเกมถัดไปจะเปิดบ้านรับ นิวคาสเซิลซึ่ง จะเป็นคู่ชิงในคาราบาวครับที่จะเตะที่เวมบลีย์วันที่16มีนาดังนั้นเนี่ยเกมที่จะเจอกันก็เหมือน pre-match นิวคาสเซิลเองตอนนี้เนี่ยก็ขยับเข้ามาในโซนของ การลุ้นโควต้า UCL แล้วนะครับมันมีอะไรที่น่าติดตามอีกเยอะเลยเดี๋ยว ในระหว่างนั้นแหละนะครับผมจะไปวิเคราะห์ ในเรื่องการพัฒนา โดยเฉพาะการต่อยอด คุณภาพนักเตะแล้วก็ดึงศักยภาพนักเตะขึ้นมาในยุคของอาร์เนอร์ สล็อต จาก นักเตะของคล็อปพอมาเล่นให้อาร์เนอร์ สล็อตแล้วมันดีขึ้นยังไงนะครับ สวัสดีครับ